สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการใช้เครื่อง KD-900 นะครับ ในการสร้างรีโมท สำหรับรถ Honda ปีประมาณ 2007 ขึ้นไปนะครับ Honda รุ่นปี 2007 ขึ้นไปนะครับ ยกเว้น Civic เนี่ยวงจรรีโมทส่วนใหญ่เป็นตัวนี้นะครับ จะใช้แทนร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็น Jazz City CRV หรือ Accord ก็ตามนะครับ จะมีชิปอยู่ข้างในวงจรนะครับ ทีนี้เครื่อง KD เนี่ยสามารถจะสร้างรีโมทได้นะครับ เป็นรีโมท 2 ปุ่มแบบพับ นะครับ เราสร้างรีโมทแล้วก็ลงรีโมทด้วย manual นะครับ แล้วค่อยใส่ชิปต่างหาก นะครับ ใส่ชิปต่างหากก็สามารถจะใช้งานร่วมกับแทนตัวนี้ได้เป็นแบบพับนะครับ ตัวโปรแกรมที่ใช้ก็คือใช้เมนู New CRV Accord นะครับ สังเกตถ้ากดโอเคเข้าไปเนี่ย ในที่นี้ก็จะมีคำอธิบายนะครับ บอกว่าตัวนี้สามารถจะใช้กับ CRV Accord หรือแม้แต่ Jazz นะครับ รีโมทของ Original เนี่ยมันจะเป็นแบบชิปนะครับ แต่ที่นี้เขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยทำการโปรแกรม รีโมทด้วย KD แล้วก็ add ชิป 7936 เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำของเครื่อง KD ว่าให้ทำอย่างนี้นะครับ จากที่เราทดสอบนะครับ เราทำการโปรแกรมนะครับ ก็ทำการกดเลือก New Accord นะครับ แล้วก็ทำการ make remote เข้าไปนะครับ เรากดรีโมท make remote เข้าไปเนี่ยฮะ โดยต่อสายเข้าไปนะครับ ใช้วงจรรีโมทไปรุ่น รีโมท2ปุ่มนี้นะครับ เนี่ยจากที่เราลงเราทำการสร้างแล้วลองโปรแกรมแล้วเนี่ยสังเกตนะฮะก็กดได้นะครับ สามารถที่จะกดได้ ฉะนั้นในการทำ รถ Honda แบบ ในรุ่นประมาณปี 2007 ขึ้นไปนะครับ คุณสามารถจะสร้างรีโมทด้วย KD ได้ และทำการลงด้วย manual นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ดอก original ในการลง แล้วก็การที่เป็นแบบพับนี่ก็สามารถจะ เรียกราคาได้สูงกว่าดอก ทั่วไปนะครับ